สวัสดีค่ะ Preguntas útiles cuando conoces a alguien nuevo. Si eres nuevo aquí, me llamo Pin. คุณมีพี่น้องกี่คน คุณมีพี่น้องกี่คน คุณมีพี่น้องกี่คนคะ คุณมีพี่น้องกี่คนครับ คุณมีแฟนหรือยัง คุณมีแฟนหรือยัง คุณมีแฟนหรือยังคะ คุณมีแฟนหรือยังครับ คุณชอบกินอาหารไทยไหม คุณชอบกินอาหารไทยไหม คุณชอบกินอาหารไทยไหมคะ คุณชอบกินอาหารไทยไหมครับ คุณชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะ คุณชอบผู้หญิงหรือผู้ชายครับ Bye for now. Adios. ขอบคุณค่ะ.